พระคัมภีร์พูดถึงบาปกำเนิดอีกครั้งหนึ่งด้วยเรื่องของอับราฮัมกับโลท ในรูปแบบที่ เราเราท่านท่านที่อยู่ด้วยกันกับคนหมู่มาก สามารถจะเข้าใจได้ว่า ทำไมคนเรา ถึงต้องรู้จัก ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ต้องอดทนกัน ต้องอลุ่มอล่วยต่อกันให้มาก เพราะว่าถึงเรา จะเป็นพี่น้องกันก็จริง แต่ คนเราต่างจิตต่างใจนะพี่น้อง แต่ละคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัว ครอบครัวหนึ่งก็มีความจำเป็นไปคนละอย่าง เพราะฉะนั้นการจะอยู่ด้วยกันเราก็จะต้อง ให้มีระยะห่างระหว่างกันบ้าง ห่างทั้งทางกาย ทางการปฏิบัติตน การใช้ชีวิต เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้กันนักหรอกพี่น้อง ให้แต่ละคนเขามีความเป็นตัวของตัวเองบ้าง ห่างทางใจ แล้วก็ต้องห่างไปให้หมดทุกเรื่อง เราควรจะปล่อยให้คนอื่นเขาได้มีความคิด ความรู้สึก การแสดงออกที่มาจากอารมณ์ อารมณ์หงุดหงิดชอบไม่ชอบ <coughs> ความเครียด ความกังวล นิสัยส่วนตัว วิธีกินวิธีอยู่ การจะเดินเหินในบ้าน ในที่ทำงานการที่เขาจะเข้าเข้าออกออก ไม่ถูกอกถูกใจเรา เพราะฉะนั้น ไอ้คำว่าห่างเนี่ย มันไม่ใช่แค่อยู่ห่างๆนะพี่น้อง มันต้องรู้จัก ให้เกียรติคนอื่น ห่างทางความนึกคิดด้วย ห่างทางการตัดสิน เราต้องให้เกียรติเขา อย่าเที่ยวได้ไปเป็นคนที่ชอบไปลุ่มล่าม ไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน เอ๊ะเขาไปทำอะไร เขามาจากไหน เขาอะไรต้องมีอะไร อย่าเที่ยวได้ไปบงการตัดสินพิพากษาชีวิตคนอื่นเขา เนี่ยมันต้องห่างอย่างนี้พี่น้อง เขาจะทำดีทำไม่ดี บางคนทำเป็นอยู่ห่างๆนะ แต่จริงๆแล้วสุดท้าย ไปรวมหัวกันว่าเขาเสียเสียหายหาย หรือไปสมน้ำหน้าเขา ตกลงอยู่ห่างก็จริงนะ แต่โอ้โหนี่ ไม่ได้ห่างแล้ว มันใกล้ชิดมากเลย เข้ามาอยู่ในวงสนทนาของเราตลอดเวลา อยู่ในวงข้าว นะ รวมหัวกันที่ไหน เป็นต้องพูดเรื่องชาวบ้านเงี้ย <coughs> คนอื่นเขาทำเขาปากไม่ดี เขาเที่ยวได้พูดถึงคนนู้นคนนี้ เราต้องไม่ไปผสมโรง ถ้าเราพอจะช่วยแก้ต่างให้เขาได้เราก็ต้องทำด้วยนะพี่น้องไม่ใช่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ถึงคนคนนั้นก็จะทำไม่ถูกก็ตามเถอะ แต่ใครจะไปว่าซ้ำเติมใครเนี่ยไม่ได้ทั้งนั้น เราต้องไม่ไปร่วมวง และเห็นคนอื่นเขาพูดว่าหรือทำไม่ดีกับเขาเราก็ต้องคัดค้านห้ามปราม อย่านิ่งดูดายทำเป็นธุระไม่ใช่ ไม่ได้นะพี่น้องผิดนะรู้ไหมมันอาจจะไม่ผิด ตามมารยาทผิดตาม ระเบียบสังคมนู่นนี่นั่นหรอก เอาข้อผิดเราไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็ไม่เกี่ยวไม่ข้องอะไรเนี่ย แต่ที่บอกว่าผิดเนี่ย เราเป็นลูกพระเราเป็นชาวสวรรค์นะพี่น้อง อยากกลับสวรรค์มันต้องทำตัวให้เหมือนชาวสวรรค์ เราต้องรักรักหวังดีกับคนอื่น ไม่ใช่อยู่กันแบบคนในโลกกฎหมายมันไม่ว่าอะไรระเบียบสังคมมันไม่ว่าอะไรมารยาทเอ่ยอะไรขนบธรรมเนียมประเพณีมันยังว่าอะไรเราไม่ได้อย่าไปเอาอย่างนั้นมายึดเป็นเกณฑ์แค่นั้นแล้วก็คิดว่าทำดีแค่นั้นแล้วมันคือดีพอที่จะไปสวรรค์ไม่ได้นะผิดนะรู้ไหมพี่น้อง ที่ถูกเราควรจะต้องรักหวังดีต่อเขาอย่างจริงใจ แล้วก็ไม่ใช่ไปทำดีกับเขาแค่ต่อหน้าด้วย ลับหลังเราก็ยังต้องคิดดีทำดีกับเขาเสมอ คนทำดีกับคนอื่นอย่างสร้างภาพต่อหน้าต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างแบบนี้ มันไม่ผิดหรอกแต่มีเยอะนะพี่น้อง ดูภายนอกไม่ผิดแต่เป็นคนใช้ไม่ได้มีให้เห็นเกลื่อนกลาดเลยนะ มารู้อีกทีอ๋อเขาเป็นคนแบบนี้นี่เองอ่ะ โอ้เป็นคนใช้ไม่ได้อ่ะ ต่อหน้าทำเป็นพูดดี ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอ แต่ลับหลังหรือในใจกลับดูถูกคิดร้าย คนไม่รู้นะพี่น้อง แต่พระรู้นะจะบอกให้ และพอเวลาเราทำดีกับเขาอย่างนี้แล้ว พยายามจะไม่ไปทำอะไรไม่ดีกับเขาอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้แล้ว เราก็จะไม่ได้อะไรตอบแทนจาก เขาด้วย แต่ที่เราทำเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของชาวสวรรค์เขาทำกัน ทำให้กัน ดีต่อกัน ถ้าเราเป็นชาวนรก ก็ไม่จำเป็นต้องทำ อยากจะทำอะไรก็เชิญทำไปตามสบายเลย แล้วเดี๋ยวตายไปก็จะได้รู้เรื่องกันแล้วกันนะ จะบอกว่านี่เป็นลักษณะของบาปกำเนิดก็ว่าได้ที่แต่ละคนต่างก็ต้องการการแสดงออกในแบบของตนพอสมควร ไม่มากไปไม่น้อยไป แต่จะมีใครสักกี่คนที่จะควบคุม ให้อยู่ในระดับพอเหมาะได้ล่ะ คนเราส่วนใหญ่ก็อ่อนแอด้วยกันทั้งนั้น ถึงจะพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัว พยายามรักษามารยาทกันแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายก็ไม่วายเผลอพลั้งกันได้ ดังนั้นนะพี่น้องทางที่ดี เราจึงควรมีระยะห่างให้แต่ละคน ได้มีที่สำหรับหายใจหายคอกันบ้างก็ดีนะพี่น้องนะ แล้วเมื่อไรที่มีความจำเป็นจะต้องมาอยู่รวมกันตามธรรมชาติของสวรรค์ ที่คนเราจะต้องพึ่งพาอาศัยกันแล้ว เมื่อนั้นเราค่อยมาอยู่รวมกันในโอกาสนั้นๆก็จะดีกว่า เมื่อถึงเวลานั้นเราจึงค่อยใช้พละกำลังความสามารถหัวจิตหัวใจที่จะรักกันให้ดีแค่นั้นก็พอแล้ว เราจะได้ไม่ต้องมาเปลืองแรงที่จะรักกันพร่ำเพรื่อจนเกินไปนัก อะไรไม่จำเป็นเราก็อยู่ห่างๆเลี่ยงๆเลี่ยงๆกันไปบ้าง พูดง่ายๆอย่างนี้แหละพี่น้อง ถ้าเราอยากจะรักษามิตรภาพรักษาความรักในหมู่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาเพื่อนบ้าน คนในสังคม นะ รักษามิตรภาพความรักในระหว่างกันให้มันคงอยู่ยืนยาว ก็ให้พยายามตัด อยากให้มิตรภาพยาว ต้องพยายามตัด อะไรที่จะเข้าไปลุ่มล่ามวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเขา ก็เหมือนการเข้าประตูแคบอย่างที่พระเยซูเจ้าว่านั่นแหละ เรื่องพวกนี้นะ สำหรับคนที่ไม่พยายามจะเข้าใจ จะไปบอกไปเตือนเขาอย่างไรเขาก็จะดื้อนะพี่น้องไม่ฟัง ซึ่งไม่ต่างอะไรกับเอาของศักดิ์สิทธิ์หรือไข่มุก ไปให้สุนัขหรือสุกรทำนองนั้นแหละ มันก็เหมือนอาดัมเอวา ไปเด็ดแอปเปิลตามคำล่อลวงของปีศาจ คาอินอาเบลฆ่ากันเองพี่น้องหอบาเบล อยากได้ใครดีอยากใหญ่อยากโตมักใหญ่ไฟสูงอยาก สูงเทียมฟ้า จองหองกันน้ำวินาศผู้คน ปล่อย ตัวปล่อยใจตามอำเภอใจไม่มีใครจะ เกรงใจใครทุกคนก็จะเอาแต่น้ำใจตัว รูปวัวทองคำ นะไม่นับถือแล้วสิ่งที่พระสอนอะไรดีๆให้มีน้ำจิตน้ำใจเป็นคนดีจะเอาแต่ความสำเร็จของตัวเอาวัวทองคำมาเป็นพระ มุ่งแต่ความสำเร็จ เอาตัวเองเป็นใหญ่คนอื่นไม่ช่างไม่สนใจใครจะเป็นยังไงช่าง เหมือนดาวิดทำบาปมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดแหละโซโลมอน ที่ว่ามีปรีชายงชายาอะไรสุดท้ายไม่ได้เรื่องทั้งนั้น ก็กลายเป็นคน เหมือนกษัตริย์อีกหลายหลายองค์ที่ทิ้งพระ ชาวอิสราเอลที่ตกในบาปหันไปนับถือความรุ่งเรืองตามคำสอนของคนต่างชาติจนรู้สึกถึงความทุกข์ในการแพ้สงคราม ก็เพราะว่า มันไม่มีพระครองใจไงชีวิตพอมีความยากลำบากมันเลยกลายเป็นความยากลำบากจริงๆเพราะใจที่จองหอง มันจะดื้อ คนแบบนี้ไม่พยายามเข้าใจมันจะเหมือนคนพวกนี้แหละ จะเอาแต่เรื่องของตัว พอมีปัญหานิดปัญหาหน่อยมันก็เลยทนไม่ไหวเพราะมันจะดื้อเอาแต่เรื่องของตัวห้ามเท่าไรก็ไม่ค่อยจะฟัง จะเบียดเบียนกันจะเอาเปรียบทำร้ายกัน แต่เราไปพูดถึงคนในอดีตเท่านี้ <laughs> ก็อย่าลืมนะที่จริงก็เหมือนตัวเราในวันนี้นี่แหละ ที่ทั้งพ่อทั้งพี่น้อง รักตัวเอง คิดถึงแต่สิ่งที่ตัวเองคิด ทุกวันทุกลมหายใจเช้าตื่นขึ้นมาก็จะลืม ที่จะรักกันและกัน มองคนอื่นไม่ดีเสมอ ใครทำอะไรผิดไปหมด ขัดหูขัดตา นั่นแหละ เราคือคนที่ เสียงหนึ่งที่เป็นมโนธรรมมันเตือนให้ทำดีต่อกัน แล้วเราก็จะดื้อไม่ฟัง พอเราดื้อไม่ฟังเราก็จะอยู่ห่างพระเหมือนออกจากสวรรค์อาดัมเอวา ออกจากสวรรค์เราอยู่ห่างพระ เราไม่มีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันดีๆอยู่ด้วยกันกับพี่ๆน้องๆผู้คนทั้งหลาย เห็นเขาเป็นคนอื่นไปหมด มันความสุขที่จะอยู่กันดีๆซึ่งเป็นพระพร ที่หาคำอธิบายไม่ได้เพราะว่ามันยากที่จะมองเห็นชัดๆเนาะคนเราอยู่ด้วยกันดีๆดีแล้วกลับไม่ไม่รักษาไว้ ทำไมอ่ะก็แต่นี้ก็จะ วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่อดทนที่จะ ถึงมันจะอยู่กันดีๆแล้วมันดีตรงไหนนะมันมองไม่ออกมันเห็นไม่ชัด เราก็เลยทิ้งมันไปง่ายๆจะไปนั่งอธิบายความสุขในการอยู่ด้วยกันดีๆเหมือนมีพระอยู่ ท่ามกลางเรา มันอธิบายไม่ได้ไม่รู้จะพูดบอกอย่างไร มันต้องไปทำถ้าเราลองเราลองเลิกโกรธเกลียดคนอื่นเขาจริงๆสักทีหนึ่ง ถึงคนอื่นเขาจะไม่ดีกับเราอย่างไรแต่เราไม่ไปคิดอะไรกับเขา กลับไปเป็นเหมือนชาวสวรรค์อย่างที่เคยเป็นทิ้งมาพยายามตัดใจที่ไม่ชอบเขาไปให้สิ้นแล้วเลิก อย่าคิดพอเริ่มคิดก็อย่าคิดคิดเกลียดก็เลิกคิดไม่เอารัก รักมันไม่ได้รักด้วยหัวใจแล้วตอนนี้มันต้องรักด้วยการฝืนใจ ไม่ เขาดี คิดอย่างนี้เขาดี คิดให้ได้เขาไม่ดีแต่เขาดี เราจะว่าอย่างนี้ไม่อย่าไปฟังตัวเองที่คอยจะว่าคนอื่นเขาไม่ดีเขาจะทำไม่ดีกับเรายังไงเขาดี ตัดใจ ที่ไม่ชอบเขาเนี่ยไปให้สิ้น เราก็จะพบว่าต่อให้ชีวิตของเราจะแย่สักแค่ไหน พอเราอยู่กับคนอื่นดีๆอยู่กับชีวิตของเราดีๆคิดดีเนี่ย ต่อให้ชีวิตเราแย่แค่ไหนนะพี่น้อง หรือใครก็จะมาทำผิดคิดร้ายกับเราอย่างไร พี่น้องไปลองดูสิ มันเหมือนเราทำสมาธิในความดีเลยอะ เราจะยังมีความสุขอย่างคนมัธยัสถ์ใจมักน้อยอยู่ได้ มันต้องพยายามพี่น้องแล้วเราจะมีความสุข อึดใจหนึ่งก็ยังดีแล้วเดี๋ยวมันจะได้สองอึดใจสามอึดใจ ชีวิตเราจะมีสวรรค์อยู่ตรงนั้นได้ ประตูที่จะเข้าสวรรค์อย่างนี้มันถึงได้แคบไงพี่น้องอย่างที่พระเยซูเจ้าบอกนะมันแคบ แต่ว่าเพราะเรา เราอดใจไว้ คิดถึงคนอื่นดีๆภูมิใจในชีวิตของเรารักชีวิตที่พระให้ มันยาก แต่ทำทำ ทำทันทีเราก็จะรู้สึกดีทันทีมันเป็นความสุข แต่สำหรับคนที่รู้ค่าของสวรรค์นะ เรื่องพวกนี้นะ เขาเห็นค่าเลยเราก็น่าจะเป็นคนอย่างนี้บ้างนะ สำหรับคนที่รู้ค่าของการสร้างสวรรค์ในท่ามกลางผู้คนที่เขามีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย เขาจะเข้าอกเข้าใจดีแล้วให้ความเคารพในตัวคนอื่นอย่างจริงใจ เพื่อความดีของกันและกัน เคารพไม่ว่าเขาจะดีไม่ดีอย่างไรเคารพเขาเพราะเขาเป็นน้องเราเป็นพี่เรา ชื่นชมเขา อดใจที่จะเกลียดเขาไว้อดใจที่จะเกลียดเขาเนี่ยอดใจให้มันไม่เหลือเลย ให้เกียรติคนอื่น และที่ทำอย่างนี้ไม่ใช่ทำดีเพื่อจะหวังประโยชน์อะไรจากคนอื่นเขาด้วยนะ ทำ ไม่ได้หวังอะไร หรือเพราะไม่อยากจะต้องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะว่าอยู่ใกล้คนไม่ดีนะไม่ใช่ ทำเพราะว่ารักคนนั้น เขาเองนะ ยังอยากให้คนอื่นรู้จักเคารพความเป็นส่วนตัวของเขา แล้วเมื่อถึงเวลาจำเป็นอะไรค่อยมาเรียกร้องอะไรจากเขาเขาจะไม่ว่าเลย เพราะฉะนั้นเขาเข้าใจดีว่าเขาชอบอะไร เขาเองก็มีความสุขถ้าได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยากเห็นคนอื่นมีความสุขอย่างนี้ด้วย เขามีหัวใจที่จะนึกถึงหัวอกคนอื่นไม่ใช่อยากให้คนอื่นทำให้แต่ตัวอย่างเดียวก็เขาก็รู้ด้วยคนอื่นก็ว่าคงจะชอบต้องชอบแบบนี้เหมือนกันแน่นอน รู้ว่าคนอื่นก็ชอบอย่างที่ตัวชอบเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใช่แต่จะคอยให้คนอื่นเขาทำดีกับตัวฝ่ายเดียวแล้วไม่คิดจะสนอกสนใจคนอื่นเขาเลยไม่ใช่ คน ที่รู้ค่าของสวรรค์เขาจะมองออกรู้จักคิด เนี่ยมันเป็นหญ้าปากคอกนะบางทีคนนะ อยากไปสวรรค์แต่ไม่คิดไม่รู้จักคิด ที่จะ ทำ โดยสนใจคนอื่น อยากให้คนอื่นทำให้แต่ตัวอย่างเดียวเนี่ยน่าเสียดาย ฉะนั้นสวรรค์ก็เป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้นี่แหละพี่น้อง คนเราที่ตกสวรรค์กันมาก็เพราะว่าเราไม่ทำอย่างนี้กันนี่ไง ฉะนั้นนะถ้าเราอยากจะกลับสวรรค์อยู่ในโลกนี้ให้เป็นสวรรค์ให้เหมือนอยู่ในสวรรค์เหมือนเดิมก็แค่สนใจทำอย่างนี้กันหน่อยก็เท่านั้นเอง สนใจทำอย่างที่บอกเนี่ย คืออยู่ห่างๆคนอื่นด้วยความเคารพชื่นชมเมื่อไรจำเป็นก็อยู่ด้วยกัน แล้วมาช่วยกัน เราอยากให้คนอื่นเขาทำกับเราอย่างไรเราก็ทำกับคนอื่นเขาอย่างนั้น อดใจที่จะไม่ไปคิดไม่ดีประตูมันแคบ นะบอกเรื่องนี้กับเราอยากเป็นสุนัขหรือสุกรไหมล่ะบอกเท่าไหร่เราก็ ไม่เอาไม่ฟังไม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น รู้แล้ว ลองทำดู พยายามทำกันนิดนิดหน่อยหน่อย แล้วก็ต้องทำให้มันจริงใจด้วยนะพี่น้องไม่ใช่ทำเพราะว่า เออ จะเอาประโยชน์เล็งผลหวังผลจากเขาเดี๋ยวเขาจะได้ช่วยงานนู้นนี่คนเราในโลกมักเป็นงั้นอ่ะทำดีไม่ได้อะไรดีเปล่าๆทำดีเพราะว่าหวังผล ทำดีเพราะว่าตัวเองจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเพราะไปอยู่กับคนใช้ไม่ได้อย่างนี้ ไม่เอานะ ต้องทำด้วยความจริงใจทำเพราะว่าเรา เขาไม่ได้อะไรจากเขาแต่เรารักเขา แล้วพระจะอวยพรเรา พระก็จะอวยพรเราอย่างพอทำปุ๊บได้แล้วทันทีเลย แล้วโลกนี้ก็จะเป็นสวรรค์ณบัดนั้น สวรรค์อยู่ที่นี่กับเรา โลกที่เราอยู่ตรงนั้นจะกลายเป็นสวรรค์ทันทีพี่น้อง พระคุ้มครองนะครับก็ขอพระอวยพร